โทรไปแต่เขาก็ตัดสาย แต่ก็ไม่เป็นไรเสกอภัยก๊อปปี้โชว์กินยาตลอดอาการป่วยดีขึ้นคิดถึงลูกอยากให้กลับมาเหมือนเดิมกานต์เผยยังไร้การติดต่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับเสกโลโซ พร้อมกลุ่มศิลปิน นักร้องนักแสดง และโรงเบียร์เยอรมัน ตะวันแดงจัดคอนเสิร์ต การกุศลช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเทศ ตุรกีและซีเรีย อี เค โลโซ F R E N D S Life for Turkey and Syria โรงเบียร์เยอรมัน ตะวันแดง สาขาเลียบทางด่วน รามอินทราโดยก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเสกและตัวแทนศิลปิน ได้ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงจุดประสงค์ว่ารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ จะทำบุญทั้งหมด พร้อมกันนี้เสกและภรรยากานต์วิภากรได้เปิดใจถึงเรื่องที่ก็ปาปี้โชว์ล้อเลียนเสียหาย และเรื่องที่คนชมได้ทิปแล้วว่าสวยรวมถึงเรื่องลูกๆน้องเสือน้องกวางที่ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมติดต่อพ่อแม่ เสกก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่ครับ ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นซึมเศร้าอยู่แต่ได้ออกมาวันนี้ก็ดีใจได้พบพี่น้องทุกคนก็รู้สึกดีตอนนี้อาการก็ดีขึ้นครับ